ซ่อมล้างกล่องซ่อม10
ครับ
ผมขยับตัวไม่ได้ด้วยนะบัก
พี่ก๊อตเอาพี่ก๊อตเอา คือจีราจะชนทุกอย่างเลยเหรอ
ซ่อมรถนะครับพี่ก๊อต
เพราะมันจอดสกไกล
บางทีก็เบื่อตัวเองชนนู่นชนนี่นั่นแหละ
เดี๋ยวพี่จะบ่นเผื่อ
ชนจนแบบ คือพันแบนเนต
พี่ยังเอาน็อตอยู่ไหมผมจะได้ไปวิ่งมาให้
ไปเป็น ตอนนี้เลือดไม่
เอา
โอเคโอเค
โหดจังอ่ะ
ชนทุกอย่าง
หมั่นไส้อยากต่อยหน้า
หน้าพี่แดงชิบหายเลย
ซ่อมอย่างเดียวนะพี่
พี่ก๊อตครับ
ครับ
ผมคิดถึงลุงเลสอ่ะ
ครับไปกันนะพี่
อยากให้เขามาปั่นอีกอ่ะ ไอ้ลุงคนนั้นอะที่ชอบสีแดงอ่ะ ที่ทุกอย่างมีสีแดงอ่ะ ที่หน้าหม้ออ่ะ
ลุงกิติเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ลุงเลสมาซาน
ซ่อมล้างกล่องซ่อม10
ครับ
กดอีกสองรอบมั้ง กล่องแต่300ละ
อ้าวอย่าบอกนะว่าจ่ายเงินมา
ใช่8,800
เพราะว่ามันจะมักไง
มันไม่บักนะถ้าไม่ใช่กินข้าวอ่ะหรือซ่อมก็บักเหมือนกัน
มันจะยืนอยู่เฉยๆแบบ
อ๋อ
กล่องเนาะ
ใช่ ตายอุโมงค์แน่เลย ขอเก็บรถหน่อย
ครับ
ขอเก็บรถแน่
5 minutes later.
เฮ้ยมาแล้ว
ซ่อมล้างหน่อยครับ
ครับ
กล่องซ่อมด้วยครับ10 กล่อง
ได้ครับ เออมาแล้วเว้ย
พี่ก๊อตเดี๋ยวผมมานะ
ไปไหน
เอาดีปืนครับเป็นกล่องซ่อมก่อน โหลมือโหลมือ
กล่อง10แล้วครับ
ใช่ครับ
8วันเดียบ
หมดแล้วครับ
แป๊บนึง 30ฮ่าฮ่าฮ่า ใส่บิลรวมเลยไหมครับ
ใส่บิลเลยได้ครับใช่ครับ
ซ่อม ร้อย โอเคเรียบร้อยครับ
โอเคครับครับขอบคุณครับช่าง
ขอบคุณครับ โอ้ แปดแล้วเว้ยใช่ปะ
5 minutes later.
โอ้
ซ่อมรถครับ
นี่มัน รถแข่งที่หว่า ใช่ไหม ใช่ไหมรถอะไรอ่ะ
ปากานี่อูไอล่า
เฮ้ย เออไม่ ซ่อมเหรอ
ครับ เช็ดด้วยก็ดี
เฮ้ย กาลาดอ่ะ ขอเสียงรอสักหนึ่งเสียงได้ปะ
คนที่รอขนาดนี้เป็นของคุณนะ
เขาจะเขินแล้วเขาจะขำวะ ขอมุกจีบสาวสักหนึ่งมุกได้ไหม
อะไรว่าเป็นเขาฮักแป้ตายก็ได้ซ้ำนี่
อะไรนะ
ไอ้ว่าเป็นเขาฮักแป้ตายก็ได้ซ้ำนี่
เอาภาษากลางดีกว่า
เอาก็ เอากล่องซ่อมได้ครับ
กล่องเท่าไหร่อะ
เอา10ครับ
โอเค
เอ่อ มุกเหรอ อ่ะเงินสดเป็นเงินสดนะผมเอ้ย
8,800
โอนพูดผิดผมขี้เกียจไปกดอ่ะ
โอ้เนาะ8,800ครับ
พี่จีราแซงผมอ่ะรับไม่ได้
เราจะมาชนทำไม
เออเลขอะไร เมื่อกี้ใส่นั้นเลย
เลข
แซงผมรับไม่ได้
84
มุกเดี๋ยวผมขอไปคิดแป๊บนึงได้ไหม
โอเคเข้าแล้วครับ
แล้วเว้ยเหลือ500แล้วเว้ย
5 minutes later.
อ๋อมันวิ่งตั้ง25กว่า
พอดีไม่มีเหรอ
ซ่อมซ่อมซ่อมครับซ่อม
ถูก
เขามากางเต็นท์หน้าโรงพยาบาลในหลอดในโรงพยาบาลก็มี
ไม่มีไงพี่ ไม่มีตังค์ด้วย
เอาน้อง
โทษพี่โทษโทษ ตัวเขียวพี่จีราแข่งกับตัวแดงผมปะ
กูจะสู้ไหวไหม
พี่จีราไปไหนอะรับเคสนอกแล้วพี่
เอา ไปเอาดิ เอาเดี๋ยวใส่บินไปแล้วอ่ะบินเข้าปะ
เข้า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 แล้วครับเข้าแล้ว
จ่าย17ไม่เข้าเฉยเลย ไม่เข้านะ
เข้ายังครับพี่
มันไม่เข้าเนี่ย
ชำระไปแล้วนะ
โอ้เป็นอย่างนี้อีกแหละมันชอบเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อผมไม่มีเงินในบัญชีดิ
อ่ะแล้วเงินในตัว
ไว้ฝาก เงินในตัวมีดิพี่
อ๋อ อุ้ย2%แล้วเว้ยเป้าหมายคือ5
5 minutes later.
ช่างกอล์ฟสวัสดีครับ
อ่าครับไปดีครับ
ซ่อมครับช่าง
<laughs> ไปไงเหอะคอมโบ GMD
<laughs> สวยสวยอันนี้ผมหลุดร้อยผมยังไม่เกมเลย
นั่น บอกแล้วเหอะคอมโบ GMD หลุดร้อย
สวยสวยช่างก๊อต
เออ combo เจมดี ถ้าสมมติว่าเหินไปติดใช่ปะก็จะแบบวนไปเล่นใหม่อีกรอบนึง
อ่ะ
เอาเราเจมที่ว่าไล่พี่บ่อยๆจับพี่บ่อยๆเจอเหินนี้ไปสองรอบแม่งหลุดเลย
<laughs> เฮ้ยอย่าเล่นบ่อยเดี๋ยวเขาจำได้เราต้องโยกโยก
เฮ้ยก็บางทีก็ลงปกติจะลงช่องขวาใช่ปะ
อ่ะ
บางทีลงช่องขวา เออสุดเป็นหลักดีกว่าเรียกว่าเป็นหลักเหินถ้าเหิน combo จะลงฝั่งขวาถูกปะ
อ่า
แต่ถ้าไม่ combo จะลงฝั่งซ้ายแล้วก็วนสะพาน
5 minutes later.
ซ่อมครับซ่อม
อ๋อเฮ้ย ค้าง โอ้ย frame rate
ซ่อมครับซ่อมซ่อม
ครับครับเมื่อกี้ frame rate มันร่วงนะ
อ๋อโอเคครับ
อยู่ดีๆก็ร่วงเฉยเลย
จิรามีนะแต่ว่าจิราอยู่เลเวลอ่ะ
29 frame rate 29 frame rate 30กระชากลงเฉยเลย
มีรถได้ไหม ขอให้ใส่บินนะครับ ยัดรถได้ไหมครับ
500
พี่ก๊อตกี่กล่องนะพี่
ขอให้ใส่บินครับ
โอเคเรียบร้อยครับ
ครับ
พี่ก๊อตครับ
ฮะ
กล่องซ่อม100 ชิ้นครับ
ของไม่ถึงครับ
อ้าวงั้นเอามาแค่ชิ้นเดียวก็ได้ครับ
พี่ก๊อตกี่กล่องพี่
ส่งเหรอ
นนมีกล่องต้องไปขายเขาไหมสี่กล่องไปขายแล้ว
มี
ไปขายเขาหน่อย
เอากี่กล่องครับพี่
เอาสองกล่อง
นี้หมดชัวร์ร้อย
1,600ครับ
ควรช่วยละ
โอ้ย6,600 1,900เอาวะ ครับ
ขอบคุณครับ สไตล์ทรงผมพี่นี่โคตรเท่เลยนะพี่
ก็มีผมคนเดียวที่ ใส่ในเมืองนะ
เชด
ที่อื่นถามว่าถ้ามีทรงผมแบบนี้ผมก็ใส่แบบเนี้ย
อ๋อ
ใช่ครับ บางทีผมไปเล่นที่อื่นแล้ว
พี่แม่งเท่จริง
แล้วเขาจำผมได้เขาบอกว่า เขาถ่ายรูปลง ลง twitch อ่ะ เขาบอกว่าเจอคนดัง ทั้งที่ไปเล่นเมืองอื่นนะ เมืองอื่นนะเราไปเล่นเมืองอื่นนะแล้วเขาบอกว่าเจอคนดัง เราก็ไม่รู้ว่าใครแต่เขาจำในลักษณะ ทรงผมได้การแต่งตัวอะไร
แล้วพี่ชายดังจริงวะเนี่ย
ก็ ถ้าถามว่าที่เนี่ยนะถ้าเฉพาะที่เนี่ยคือ เขาน่าจะรู้จักผม แทบทุกคน ยกเว้น New Player
แล้วพี่ชายชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อก๊อตครับก๊อตเอ็มแดง
ก๊อตเอ็มแดง
ใช่แล้ว
ยินดีที่ได้รู้จักครับผมชื่ออัดครับ
อัด
อัตพรครับ ยินดีที่รู้จักครับ
ครับเช่นกันครับ
ซ่อมอย่างเดียวครับป้า
น็อตน็อตน็อต <laughs> อยากได้น็อต น็อตน่ะอยากได้น็อตอ่ะเมื่อกี้เปิดได้เสร็จน็อตละ
อันนี้ซ่อมไหม
จกมาให้
รอบละ
อันนี้ไม่ซ่อมครับเปิดอู่
โอเค
เอาเลย
สวัสดีครับเอวา
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ก๊อตสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวไปจกมาให้น็อตอ่ะ จกมาให้
เอ้ยใส่ผิด
ตกปูนรอบแรกเกมเนี่ยไม่มีละเดี๋ยวไม่มีละ
เออคอมโบ GMD สุดร้อย เหินใหญ่อ่ะ
จำมันได้ไม่ได้เหรออาเธอร์
อย่าให้ถึงมือหนูขอร้อง
เอออย่าให้ถึงมืออย่าให้ถึงมือบอกเลยอย่าให้ถึงมือ
จีรา
ตัวตึงไว้ก่อนนะตัวตึงอ่ะตัวตึงจะไปก่อนเพื่อนเลย ลุงถามก่อน
ใครจีรา
มีธุระไปไหนไหมวันนี้
ง่วงนอนนิดหน่อยลุง
ง่วงแล้วด้วย
จีราขอเสียงโตหน่อย
นี่ก็เสียงโตนะเนี่ย
ปลุกไฟปลุกไฟแบบเมื่อวานที่เลเบลอ่ะ
ไม่เอา
เอาไงครับเอาไง
เนี่ยตามนั้นแหละเราเล่นกับตลอเลยก็ได้มั้ง เราเล่นตลอเลยเนาะ
โอเคผมควัก RPG แป๊บนึง
ตลอเลย
RPG
teamwork teamwork เราทีมเวิร์กเราเจ๊ทีมเวิร์กกูทีมเวิร์ก
คือยังไม่เปิดเพลงเอาใจเลย
อยู่ข้างหลัง
คือมากันแล้วอ่ะ
ลุง พวกนี้มันเข้าอ่ะมันเข้า3เลยนะ3-1เลยนะลุง
ไปล้มหนึ่ง
เฮ้ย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  อย่าทิ้งหลังอย่าทิ้งหลัง
ใครมาอีกคนนึงวะน่ะ
พี่ลักกี้
เอามาก่อนแม่
ไหนอ่ะ
เอาช่วยหน่อย
จะบอกเธอ
ช่างก๊อตโดดหน่อยครับช่างก๊อต โอเคถูกไหมครับ ตัวตึงโดนตัวตึงโดน
ตัว
ตลอดข้างหลังดิตลอดข้างหลังดิ
เอ้ยเอาเนี่ยเนี่ยตุลุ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  โทษโทษโทษ
ไอ้โทษโทษโทษ
มาละ
อุ้ยตาย
อุ้ยมาเชไม่เล่นด้วย โอ้ยโดนขาดกี่โมง ละ
พี่ต้องเข้าหมัดนะพี่ก๊อตอะ พี่ก๊อตเข้าพี่ก๊อตเข้า
พยายามอยู่
โอเคโอเค ไม่เหลือแต่สภาเหรอ อ๋อไม่อ๋อเนี่ยสภา ช่วยเชฟหน่อย
ผมเห็นคนท่าอีโมแต่ผมยังไม่ตายเลยผมยังยืนอยู่เลย ผมก็ขยับตัวไม่ได้เลยนะ
พี่ก๊อตเอาพี่ก๊อตเอา
อะไรวะเนี่ย บักโคตรน่าเกลียดเลย ตียับเลย หัวอะไรตูด
ไว้ตรง
วงไหนเหลือใครบ้าง
เออตอนนี้คือจมวงแล้วคุณหน้ามืดไปแล้ว เรียบร้อยน่าจะแตก อย่างนี้น่าจะเรียกแตก
ลุงโทษ
อันนี้คือแตกของแท้ มองย่าไปดิ <laughs> มองย่าไปดิ
พังกูต้องได้เว้ย
พี่กอนฆ่าหนูตายทำไม
สู้เขาพี่ผมรู้พี่อยู่ในอันดับคนเดียว
โอ้ยตบได้ว่าช็อตเลยเนี่ย พี่ก๊อตสู้เขา
มันเองอยู่ ไม่น่าตายเลยตาย
พี่ก๊อตสู้เขาพี่ก๊อตสู้เขา
ไม่ได้ตายเพราะคนใครฆ่าแต่ตายเพราะ
วงก็บีบเหลือเกินเนาะ
บีบไว้ไวเนาะ
ไม่รู้อยู่มันก็เป็นเมื่อกี้
กระเตือครับฮัลโหล โอ้ย
เห็นนะผมเห็นอีโมนะแต่แบบมันไม่ได้โดนผมมันไม่รู้โดนใคร
พี่ก๊อตตึงมากครับแล้วพี่ไม่ฆ่าหนูนี่พี่จะตึงมากกว่านี้นะ
อะไรวะเนี่ย
หนูก็อยากชมนะแต่หนูไม่อยากชมพี่หนู
เด้ง เด้ง
ผ่านไม่โดนเลยออกนอกวงตาย
พี่ก๊อตฆ่าหนูทำไม
แอบ so sorry